สวัสดีค่ะทุกคนให้ดูบรรยากาศตลาดเช้าสาไม่ได้ให้ดูนานแล้วเนาะเอามาดูหน่อย เดินเดินเดี๋ยวพาข้ามถนนไปฝั่งนู้นไปดูในซอยว่าคนประมาณไหนนะคะทุกคน ไอ้นี่แม่ค้าหมู แม่ค้าหมูนี่แม่ค้าหมู
ไปได้แล้วร่วงเดี๋ยวไปปั้นของมันอะไรอีก
ไอ้นี่รางวัลที่หนึ่งนะเธอ
ไม่รอ
ทำไมรถยนต์ไม่ต้องรถมอเตอร์ไซค์ไม่ต้องมันกระเป๋าใส่ในกระเป๋า
ผลไม้
มันมีกระเป๋าเหรอ แล้วกระเป๋ามันยังไงอะ
แตงไทยเดี๋ยวฉันซื้อแตงไทยก่อนนะ แตงไทยค่ะยังไงอะแม่ค่ะ
แต่งไทยโลห้าสิบ
เอาแตงไทยก่อน ของชอบ ฉันชอบแตงไทยเธอ
มันก็ไม่ลงมันก็ไม่รู้แล้ว
หนึ่งลูก
ไอ้ดวงมาลอยเซ็กกลับเลยว่าเล็กเมื่อคืน
สองลูกนะคะ
นี่หาว่าพม่าเยอะ
ซื้อแตงไทยสองลูกฉันชอบทาน เอาเข้าไปดูบรรยากาศตลาดข้างในอ่ะไม่ได้ถ่ายให้ดูนานแล้วเนาะ เดี๋ยวเดินให้สุดๆเลยรีบหน่อยแต่ว่า ภาษาก็ขายของ ทิ้งแผงมา นี่อาหารเหนือ
ไส้อั่วค่ะ
ไส้อั่ว อันนี้ไส้อั่ว อันเนี้ย
อันนั้นน้ำพริกปลาไอ้น้ำยาป่า อันนี้เป็นน้ำเงี้ยว
น้ำยา
อันนี้น้ำพริกปลาทู
น้ำเงี้ยวก็มีนะภาคใต้อะเธอ นี่ร้านขนมตลาดนี้ตลาดเล็กๆก็เธอเป็นตลาดเช้า ขายกันนิดๆหน่อยๆไม่มากมายแต่ก็พอได้ใช้พอได้กินกัน ตลาดน้อยๆ อันนี้พวกปลา ปลาปลา
ดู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 เขากล้องนะ ดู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  ทำเทนะ พี่คอนเต็มเต็มเลยพี่คอน
เอาตาได้ไปเที่ยวทั่วโลกอะเธอ นี่ แผงผักนะขายรีบๆ รางวัลที่หนึ่งยังเยอะเลยเธอ ขายยากขายยาก น่าสงสาร ประเภทปลา ปลากระเบนดาวปลากระเบน ไอ้นั่นปลาแปลกๆนั่นปลาวัวเนาะ ไอ้นี่จระเม็ดดำ
ช่วยก็ผีไปเลย
ไอ้นี่จักรผาน ไอ้นี่ปลามง ไอ้นั้นอินทรีตัวใหญ่ๆปลาหมึก ปลาหมึกนี้ไม่ได้ทำอะไรเลยนะสีนี้สีธรรมชาตินะเธอ ปลาหมึกสีธรรมชาติ ลูกปลา ลูกปลาซิวโลเท่าใดอันนี้
ถุงหกสิบบาทครับเจ๊
โอ้ยปลาซิวเอาปลาซิวถุงดิ เนี่ยพอเดินแล้วจะได้กับข้าวอะเธอ
หากินยากอยู่แล้ว
ใช่ปลาซิว
ปลานิล
บีบบีบไส้ยัง
อ่าบีบ
ถุงนอ แถวใต้ไม่ค่อยมียาของอย่างนี้ นี่ป้าคนสวย ผักทั่วไป ป้ามือสอง คนหุ้มอะไร คนหุ้มขนมเปี๊ยะกับ ซาลาเปา ในนี้คนจะเยอะจ้ะ ขายของสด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  พวกกับข้าว เนื้อปู เนื้อปูแกะ
ตอนไหนเหมือนกันหมดค่ะแม่ค้าคนเดียวกัน
องุ่น
แกงแกงส้มค่ะ
องุ่นป่าหรือลูกเขาคันเนาะคนใต้เขาเรียกลูกเขาคัน
ใช่ อร่อยอร่อย ค่ะ
ลูกเขาคัน
น้องใส่มะนาว แกงส้มมันเปรี้ยวเลยค่ะ
ปลาเหล็กปลาเห็ดโคนปลาทรายเนาะ
ปลาทรายปลาทราย
ปลาปลาเหล็กโคนปลาทรายปลาบุรุษ
มันเหมือนกัน
สามชื่อ นี่กุ้ง ปลาหวาน นี่เจ้านี้ก็ก็ก็หุ้มนะพวกนี้พวกไก่ย่างไก่ทอดอ่ะจะขายดี โอ้โหปลาวันนี้ปลาเยอะมากตลาด ไม่ได้เข้ามาเข้ามาเดินนานแล้วล่ะ
มีลมหายใจอยู่หรือเปล่าแค่นั้นพอ ใช่ไหม ไปพ่อ เออเลย
ปลากระพงนี่ปลากระพงแดงนะ ปลาทูอวนลอย นี่ปลากระพงปลาอินทรีตัวใหญ่ๆวันนี้จะโอ้ยตัวใหญ่ๆมาก อือหืออือทำโอ้ตัวนี้โอ้โอ้โห ใหญ่มากอ่ะ ผัก ผักทั่วไป วันนี้ปลาเยอะตลาดปลาเยอะ
จ้าวันนี้ตลาดนี้มาเยอะจ้าเดี๋ยววันนี้ปลาทูจ้า
ไม่ไม่ไม่ได้ถ่ายให้เขาดูนานแล้ว
ครับผม เอาไหมจ้า
นี่ปลาทูน่ากินมากอะสด
ครับผม
ตลาดนี้ปลาจะสดเธอ
ปลาอวนลอยจ้าปลาอวนลอยปลาเรือข้าวเช้าเย็นออก
ปลาสดแต่ราคาจะสูงหน่อยแต่เจอปลาสดหมด
สวัสดีค่ะ
อันนี้ปูขาวจ้า ปูขาวก็ไม่แพงเนาะนี่ปลากระเบนย่าง นี่กุ้งแชบ๊วย
สดๆเลยนะจ๊ะ
อันนี้โลโก ขายโลโกเหรอเธอ
ตรงนี้ไม่สดไม่ขายนะ
เน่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 ปลาพวกนี้ปลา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 ชายฝั่ง อ่าปลาชายฝั่งเขาหาตอนเย็นมาขายตอนตอนกลางคืนมาขายตอนเช้าอันนี้ปลาชายฝั่งจ้า ในนี้ปลาเยอะวันนี้ในนี้ปลาเยอะ กุ้งเยอะปลาเยอะและสด สดใหม่เอี่ยมอ่อง
เอาตามหัว
ปูนิ่ม
ไม่ต้องย้ายหมากนะคะ
ค่ะค่ะ โอนิ่มนี่คาดร้อยห้าสิบบาทค่ะ
ปูนิ่มแล้วก็หอยหอย
เอาตัวกลางๆมา
เขาเรียกหอยนางรมตัวเล็กกันเนาะ
ตัวสามสิบบาทจ้าแช่น้ำเลยนะคะไปขึ้นกับพัดได้เลยนะ
ปูนิ่มยังเป็นๆอยู่เลย
ห้าสิบค่ะแม่
อันนี้ปูเนื้อ
ไม่นี่น้ำเข้มนี่แช่น้ำเข้มเนี่ยพอทอดคนนี้มันก็ฮุบแล้วไงแช่น้ำเข้ม
ไอ้นู้นหอยหวาน
แต่นี่มันไข่ที่ใส่เดี๋ยว
หอยหวาน
แช่น้ำเข้มไปขึ้นกับพัดได้เลย
ขนมปี๊บ ปลาเค็ม ปลาเค็มปลาแห้งปลาอะไรเนี่ย
เนี่ยโป
หาใบรา
ปูเพีย
มีใบราไหมคะ
ไม่มีใบราเลยค่ะ
หาใบราแกงลูกปลาหน่อย
ค่ะ ซื้อผักไหมคะผักอื่นก็ได้ค่ะ
จะเอาใบรา
ใบราไม่มี ด้านด้านไอ้ที่ของเทศบาล ตอนแรกเขาบอกว่าเง่าก็จัดนี่ผ่านป้าก็จัดไอ้บางทีเดี๋ยวนั่งเง่าผ่านป้า
นี่ผักอะไรอะเธอ
จริงจูชายค่ะ
อืม
ทั้งหมดเป็นห้าที่เลย หัวไม่มี
มีโบราณ ข้าวต้มเจ้าเด็ดลูกค้าลูกค้ารุมนะข้าวต้มเจ้านี้
ก็แจว
มาแป๊บเดียวไปหมดใช้เวลาประมาณชั่วโมงเดียว สองหม้อนี่แป๊บเดียวหมดนะเขาใช้เวลาแป๊บเดียวขายฝีมือ น้ำมันหมู โรตี แกงอะไรนี่เธอ
แกงไก่ค่ะ
แกงกะหรี่ไก่เธอกินกับโรตี น่ากินนะเดี๋ยวแม่ค้ากำลังตัก
แม่ค้าตักค่ะ
แกงกะหรี่กินกับไก่แกงกินกับโรตีอร่อยเลย แต่ฉันชอบกินแกงเนื้อมากกว่า <laughs> ไก่ไม่ค่อยชอบ น่ากินทั้งนั้นเลยจ้า
ได้แล้วจ้าตังทอนค่ะ
ผัก รองเท้า อันนี้กินทนกินนานนี่นี่ ซื้อทีใช้นาน จะละเม็ดดำไก่บ้าน กุ้งแห้งกาหยูหมูหวานนี่กาหยูกาหยูระนองเด้อ กุ้งพวกกุ้งพวกปลาสดจะเยอะจะเยอะตลาดเนี้ย เยอะแล้วก็สด ปลอดสารนะเธอนะ หรือว่ากินแล้วกินแล้วสบายใจ แพงสักหน่อยกินแล้วสบายใจ เรามาดูยายอายุแปดสิบกว่าขายผัก มาขายทุกวันเลย แปดสิบกว่าแล้วนะป้าอายุเยอะแล้วมานั่งขายผักแต่มีลูกก็มาช่วยนะ ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้มาทำแค่มานั่งขาย คนก็จะช่วยซื้อ
อาหารหัวโคตรแล้ว
ปลา ปลาสดสด เจ้านี้สดที่สุดในตลาด สดและปลอดภัยแต่ว่าสู้ราคานะจ๊ะถ้าจะกิน ไอ้นี่ข้าวหมกไก่ข้าวหมกไก่ข้าวมันไก่ เจ้านี้สามสิบปีได้นะตอนไข่นะ ประมาณสามสิบปีนะ แกขายอยู่ตรงนี้ สมัยก่อนที่ว่าสาขายของก็มารับของแกเนี่ยไปขาย ข้าวหมกไก่ข้าวมันไก่เจ้าเก่าเจ้าเดิมของตลาดสะพานยูงนะ อันนี้ขนมทั่วไปจ้า อันนี้กระเพาะปลากับกระเพาะปลาแล้วก็มีไอ้พวกขนมจีบซาเปากระเพาะปลา เปิดกระเพาะปลาให้ดูนะ ว่าน่ากินไหม เห็นไหมน่ากินมากอร่อยมาก เจ้านี้ข้าวต้ม วันนี้แม่ค้าขายดีกันทั้งนั้นแหละ อันนี้เจ้านี้ขนมเจ้าใหญ่ของสะพานยูงจ้า มุมนี้เป็นมุมที่เขาใส่บาตรนะ จะจัดเป็นชุดเป็นชุดใส่บาตร ขายไว้ก่อนรางวัลที่หนึ่งเยอะวันนี้ ดอกไม้เมื่อวานขายดีมากดอกไม้อะ นี่เขาขายอะไรอะเขาขายเห็ด
ฟางครับ
เห็ดใช่ไหม
เห็ดฟางครับ
เห็ดฟางดอกสวยๆอะเธอ มาจากไหนอะน้อง
เพาะเองครับ
อืมดอกสวยมาก
นี่มาเดิน ได้ขายของไหมฮะ
ไข่แดง นี่น้ำน้ำเจ้านี้ลูกค้า วันนี้เราขอเก็บงานเราทิ้งแผงเลยนะ เราไม่มีงานส่ง
เผือสิ่ง
น้องหน่อย
นิดหน่อย
หมูทอดเจ้าดัง
มันเลิศมาก มันเลิศมากของน้องสามสิบห้าค่ะ
พ่อค้าข้าวกล้อง หมูทอดเจ้าดังสะเออหมูย่างเจ้าดังสะพานยูงนะจ๊ะทุกคน ที่อย่างเนี้ยลูกค้าต้องมายืนรอจ้าฝีมือ
ดังไปถึงที่คอน้องน้นเลย
ขนมโบราณเจ้าของไม่รู้ไปไหนลักถ่าย ไอ้นี่ปลาส้มปลาส้มยังไม่เธอ ปลาส้ม กินแล้วคันงั้นกินไม่ค่อยได้
ได้จุดยัง
ฮาลิว แม่ค้าส้มคนสวยของฉันอย่าไปทัวโหลเลย ข้าวเหนียวปิ้งจ้ะ
ว่าเดี๋ยวไปช่วยหลวมตก ตกเครื่องบิน
ข้าวเหนียวปิ้ง เจ้านี้ก็ดังนะคะทุกคนเหนียวปิ้งไส้กล้วยไส้เผือกไส้กุ้งตลาดเจ้าสะพานยุง ไอ้นี่ขนมขนมอะไรนะขนมครก ขนมครกโบราณฉันทำงานส่งนายแป๊บเดียว ลอตเตอรี่มากที่สุดตลาดเนี้ย
ใช่อร่อยนะจ๊ะ
อร่อย คนมันหุ้มอะไรนักหนานี่คนหุ้มอ่ะคนหุ้มคนมองคนจ้องคน ลูกค้าหุ้มเต็มหมดแหละ ทำไมต้องหุ้ม
จับมันเองอะ
คนหุ้มคนหุ้ม ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ที่มาบ้านสาอาหารใต้นะคะทุกคนขอจบเพียงแค่นี้นะคะพาเดินตลาดเช้าจ้า ดูบรรยากาศทั่วไปนะทุกคนบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ